กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับวันนี้เราเอาชีวิตรอด Kamen Rider mod Kamen Rider Craft กันอีกแล้วนะครับอืมวันนี้ผมได้เคลียร์ต้นไม้ตรงตรงนี้เอ๊ะนี่นะนะผมได้เคลียร์หญ้าตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้เคลียร์ไปนิดหน่อยอ่ะแล้วก็ตัดต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้ครับนี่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 ผมตัดแต่ต้นเล็กเนอกแต่ต้นใหญ่ผมจะไม่ตัดเพราะว่าด้วยความที่ต้นใหญ่มันสูงไงเออต้นใหญ่มันสูงแล้วผมไม่ชอบอ่ะเออผมก็เลยจะขอไม่ตัดแล้วกันนะผมจะตัดแต่ต้นเล็กวันนี้เราจะมาฆ่า monster ที่อยู่ในทะเลทรายกันนี่คือภารกิจของเรานะครับท่านผู้ชม จะเอาละเขาจะไปฮ่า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 เออนี่ตีไวสี่เลยนะเว้ยเราจะทททำการขับพวกมันให้หมดเลยเนาะครับอ่าตาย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 ค่ายหมดเลยเนาะอาหารก็เผาอยู่อ่ะเออเราจะข่าวมันตัวที่อยู่แถวๆตรงนี้ให้หมดเลยเนาะแล้วเราก็จะไปไอ้ไอ้นี่แหละปลูกข้าวปลูกข้าวเพราะเพราะว่ายังไงเราก็สู้พวกพวกนี้ได้นี่ไก่ตายไก่ตายแล้วไก่ตายแล้วเอออืออือพวกแกเหรอสุขาไปแล้วโลกตายซะอืมคิดว่าแค่นี้จะสามารถเอาชนะฉันได้ง่ายพวกแกดูถูกชาไปแล้วโอ้โหอ่าตายหมดแล้วเอาของเต็มเหรอ อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ทิ้งกันอ่ะเนื้อเนื้อก็เก็บไปไว้กินเนี่ยเอออะไรเออเอออะไรอ้าวโกดเหรออ๋อเอาอันนี้ทิ้งไปเลยแล้วกันเนาะเพราะเราไม่ใช้นี่เอ้ยนี่เจอโอสอ่ะตายตายอ่าตาย monster ก็ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยเนี่ยแค่ค่า monster เลเวลแบบโอ้โหสามสิบเอ็ดแล้วอะไวอะคือผมอยากทำทั้ง enchant นะแต่ว่าไม่มีเพชรอ่ะอืมคือผมไม่มีเพชรอ่ะเออแล้วถ้าตีแบบใช้ไอ้นี่ไม่อ่าทิ้งไหนดีอ่ะทิ้งอันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วถ้าเราใช้มือต่อยอ่ะอืมต่อยแบบรัวๆเออมันมันจะเฮ้ยก็สองทีอ่ะอ๋อนี่ก็เป็น Rider Punch ไง Rider Punch ทิ้งอ่ะนี่ไงอ้อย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 โอ้โหโอ้โหหุ้ย one shot เลยเหรอเฮ้ยเกิน one shot นี่ก็เกินไปอืมเอาอันไหนดีนี่แหละเนาะอืมอ่าตายเอานี่แหละทิ้งเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาเก็บที่หลังแล้วกันปึ๊บอ่าได้มาแล้วเนาะ Rider Punch นี่อ่าสิบห้าอันก็ไหวเนาะไหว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 เออว่ะ part นี้เราสามารถทำชุดของโอสได้เลยนะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันครบยี่สิบแปดหรือเปล่าแต่ว่าชุดโอสผมก็ไม่ควรแนะนำให้ทำนะเพราะตอนนั้นมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งไงที่ผมอ่ะลองใช้ชุดมันมาสเตอร์โอสอ่ะเออตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปไงเออพอมาผมลองใช้เนาะปุ๊บแล้วผมก็เอามาแม่งโอสไม่มีความสามารถอะไรเลยเออ คือแบบโอ๊ตแบบไม่คือแบบไม่มีความสามารถอะไรเลยเลยอ่ะเออ Rider Punch นี่ตาย Rider Punch นี่ ตาย แล้วก็เอาอ้อยไปปลูกกันเลยเนาะ เอาอ้อยไปปลูก อ้าวฝนตกอ่ะ โห เออ ลืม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  Rider Punch นี่ Rider Punch ตาย อ่ะ เป็นไปได้ด้วยเหรอ อ่า ปึ๊บเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อน เอาอันนี้อันนี้ผมว่าผมต้องเก็บของ ของมันเยอะเกินไปอ่ะเออ ตายซะ ตายเฮ้ยพวกเจ้าไม่สามารถฆ่าฆ่าข้าได้แล้ว แม่หมด ปึ๊บอ่า ฝนก็ อ๋อมันบั๊กมันบั๊กอ๋อ เดี๋ยวบอกว่าผมต้องย้ายอันนี้ไปปลูกที่อื่นดีกว่าเนาะ ส่วนอันนี้ก็ถอด Rider System ออกมาเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้แบบ ปลูกได้ง่ายๆหน่อยเนาะ นี่นี่ นี่เพราะว่าผมต้องทำยาวๆเลย ปึ๊บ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  อ่าแค่นี้ก็น่าจะพอล้อล้อล้อเลยเนาะ พอหรือเปล่าเออ พอแหละมั้ง พอป่ะนะ โอ้โหไม่พอ อีกยี่สิบอันเหรอ ได้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าได้ละ ปึ๊บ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  อ่าครบละ เอ้ยเนาะปะแปลว่าเป็นร้าย แล้วก็กินเนื้อดิบอืม โอ้พวกก็ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะเออ นี่ เออใช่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 เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้นี้เลยเนี่ย ไอ้อะไรวะ อ่ะนี่นี่นี่ที่ปลาไข่อ่ะ นี่แล้วก็นี้ด้วยอุ้ยอ้อยมีเยอะมาก โอ้โหยี่สิบห้าอันเลยเหรอเฮ้ยแปลว่าขาดอีกสามอันอุ้ยทำชุดโอสได้เลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมคิดเลยเดี๋ยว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  ผมลืมคิดเลยเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ นี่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  อันนี้ก็ ปึ๊บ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  อ้าวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ อันนี้ปึ๊บปึ๊บอันนี้ปึ๊บปึ๊บ นี่ ทำอันนี้อันหนึ่ง ทำไปที่น่ะ นี่อันเนาะอุ้ยโคตรหล่อ แล้วก็ปลาไข่ เฮ้ยเกิดสองตัวพอดีด้วย อืม ทำให้ทำให้มันเจริญเติบโตเนาะ โอ้อนาถโคตรอนาถเลย <laughs> ต้องไปกินเนื้อดิบเนี่ย เออ สู้กับบอสเลยไหม เออค่อยไปเก็บที่หลังแล้วกันเนาะเออเพราะเพราะอาจจะมีกิจกรรมไงเออกิจกรรมอ่ะ จะมีกิจกรรมที่ผมได้คิดขึ้นมานะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำใช่ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ทำของยังไม่ครบด้วยไงประเด็นอ่ะ เออเราจะทำอะไรดี เออเออใช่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  ไอ จะจะนี่นี่นี่ ผมจำได้ละ ไอผมต้องปักท็อต ปักท็อตให้ไก่ตรงนี้เพราะมันจะได้มีแสงสว่างไง เออแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้รอบทิศเลยเนาะ แล้วเราเราก็ต้องขยายอาณาเขต ปักท็อตอืม อันนี้ไม่ต้องปักหรอก นี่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  นี่ นี่ นี่อ่าแล้วก็นี้นี่นี่ นี่อันนี้ อันนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อีก ตรงนี้แหละอะ ตรงนี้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  แล้วก็ตรงนี้อ่าได้แล้วได้แล้ว นี่มันใกล้ไปอ่ะเออมันมันใกล้ไปอ่ะ ต้องขยับมาสักจุดตรงนี้ อันนี้ก็ก็ใกล้ไปเหมือนกัน ต้องอยู่ตรงนี้อืมเพราะว่าแสงมันไม่ถึงตรงนี้ไงมันต้องขยับ ตรงนี้มันก็แสงมันใกล้เกิน ไข่วางมาอ๋อ เราเองนี่หว่า ขยับมาอยู่ตรงนี้แล้วอันนี้ก็ ตรงนี้อ่ามันจะได้แบบแสงมันจะได้แบบทั่วถึงไง นี่ต้องขยับไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องขยับไปตรงนี้อ่า เราเราเราตรงนี้แสงสว่างก็น่าจะ ถึงถึงต้องตรงนี้อืม ตรงนี้มันน่าจะไกลเกินไปแล้วก็ ตรงนี้อะตรงนี้พอ อันนี้มันใกล้เกินไปเนาะก็ตรงตรงนี้ก็มีลาวาอยู่แล้วก็ ตรงแถวๆตรงนั้นเพราะว่าแสงมันจะไม่ส่งถึงตรงนี้ อาจจะ ตรงนี้เหรอเออว่ะตรงนี้ยังเลยนี่ว่ะ นี่เอ้ยต้องไปตรงนี้ใกล้ นี่ได้ละได้ละ ได้แล้วนะ เออได้แล้วเนาะคลิปก็จะไม่เพียงแค่นี้แล้วกันครับเออ ก็ได้ค่า monster แล้วก็ได้ของมา ก็ค่อนค่อนข้างเยอะนะ อืม เพราะว่าได้ได้เลเวลนี้เยอะเยอะมากอืม สามสิบเวล คือมันได้เลเวลเยอะมากเลยนะสามสิบเวลอ่ะ เนี่ยถ้าคุณเป็น strength ที่แบบเกินแบบเกินห้าไปแล้วอ่ะคุณสามารถแบบตีรัวได้นะเออตีรัวถ้าคุณตีรัว monster ธรรมดาจะตาย เนี่ย คือคือ monster เนี่ยตีสองทีมันมันก็ตายนะแต่แต่ว่าถ้าคุณตีรัว เอ่อถ้าตีรัว damage มันก็ เบานะเบาไม่แต่ damage มันจะเบาอยู่แต่ก็ยัง one shot ได้อยู่นะ อืม สำหรับ monster ที่มันเฮ้ยเอาเอาตรงนี้มีไก่เหรอ รอมันมา อืมตายซะ ไก่ตายเปล่าอ๋อไม่ตายไม่ตายอ่าแล้วก็ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ monster rider อ่ะคือถ้าเป็นพวกแบบ monster ที่มันแบบเป็นตัวร้ายอ่ะเออ หรือ monster ที่มาจาก mod อ่ะ เออมันจะไม่สามารถตีสองสองที่ one shot เนาะเฮ้ยตรงนี้มีแกะด้วย มันต้องมีแต่ เออมันคือมันตีหลายทีมากเลยเนาะกว่าเอ้า เอ้า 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 โอ้งงงง มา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 เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูกมามามา มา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 เร็ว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  เร็วเร็วพ่อจะได้จบคลิปเร็ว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  ตายซะ มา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 อ่าเออ ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจนะเออเพราะเรามีหน้าที่แค่ล่าไก่มาเร็วเออเร็วๆดิเออเดี๋ยวเคลียร์ทางให้ มามามา come on come on เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออดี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 ปิด ไปปี้กันซะไป อ่ะให้อาหารลูก แล้วส่วนมอเตอร์ตรงนี้ก็ต้องตายซะ คือมันฆ่าได้แบบ easy นะคือแบบ easy จัดอะนี่ มีมาได้เรื่อยไรมันก็ดีอย่างนี้แหละร่างขั้นสุดยอดบนพุ่งไงเออ แล้วแบบแค่เอาแบบแบบแบบเมาส์อะชี้ตรงไหนก็ได้อะเออมันก็จะพุ่งให้อะเนี่ย เนี่ยชี้ชี้บนฟ้ามันก็จะพุ่ง ชี้ แต่ว่ามันมันต้องแบบเป็นแบบทางนะเออทางแนวหรือจะไปแบบทางซ้ายทางขวาก็ก็ได้ โอ้ คลิปก็จะไม่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเออแล้วก็ไปแล้วนะจ๊ะ see you แล้วเราก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับค่อยมาพบในคลิปหน้านะจ๊ะ see you เอ้ยนี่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 โอ้ย โอ้ย คิดว่าตอนเช้าอยู่นั่นน่ะที่ไหนได้แม่งมืดแล้ว Holy shit